มาดูการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ จังหวัดปัตตานีได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายใต้กิจกรรม จิตอาสาพัฒนาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสายบุรีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายใต้กิจกรรม จิตอาสาพัฒนาการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสายบุรี ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรมได้ช่วยกันเก็บขยะตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์ และร่วมปลูกต้นสักทองบริเวณด้านหน้าสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสายบุรี
จังหวัดปัตตานีโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดปัตตานี ร่วมกับอำเภอสายบุรีจัดกิจกรรมอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2565 โดยมีนายอำเภอสายบุรีข้าราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองตะลุบันทหารตำรวจบัณฑิตแรงงานพี่น้องประชาชนและจิตอาสาต่างน้อมจิตตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
โดยตลอดระยะเวลา 42 ปีที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกร ทั้งในด้านการปฏิรูปการเมืองการปกครอง ด้านสาธารณูปโภค และด้านการคมนาคมขนส่ง ตลอดจนการเลิกทาสซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และทำให้ประเทศไทยรอดพ้นภัยในยุคการล่าอาณานิคมค่ะ